สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วขบวนรถแห่นะครับพี่น้อง ขบวนรถแห่หรือว่าขบวนแห่ ขบวนนางรำนะพี่น้อง ขบวนนางรำมาต้อนรับท่าน นะครับนายกรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับนายพิชิตชัยนะครับ ครับ ณัฐทิพย์พันธ์ดิพี่น้อง นี่ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ตอนนี้ขบวนแห่นะครับขบวนนางรำ อ่ามาลำครับลำต้อนรับก่อนนะครับลำต้อนรับเสร็จแล้วก็จะไปตั้งขบวนจากวงเวียนนะครับวงเวียนเข้ามาที่พื้นที่วัดอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ นะครับพี่น้อง นางรำเรามี ตั้งแต่นะครับ ออกกระเซ้าต้องใหม่ๆนะครับจนหอดสาวเรือหน่อยครับ สาวเรือหน่อยก็จะเป็นชุดขาวนะครับชุดขาวจะเป็นสาวเรือน้อยนะครับ โอ้ยพอละมังมวนครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ เอา อ่าฟาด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 อ่าเยี่ยมเยี่ยม เออเอาครับละมักมวนพี่น้อง สุขอยู่ในเมืองฟ้ามิตรแดดครับฝนครับสุขอยู่ในเมืองคนเมาแล้วก็ฟอนพี่น้องมวนครับมวน
เสียงตบมือสวด กับชุดการแสดง รวมใจไทยงานสืบสานประเพณีเสริงบุญบั้งไฟเพื่อต้อนรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านพิชัย ดลิตพันธ์และคณะที่ได้กรุณาเดินทางมาร่วมงานบุญกับเราชาวตำบลนาอานชาวจังหวัดเลยในครั้งนี้นะครับและในโอกาสลำดับต่อจากนี้ไปจะขออนุญาตนำมาสู่ช่วงของพิธีเปิด
ครับ ไม่ใช่ครับเพ
ครับผม
งานประเพณีบุญบั้งไฟซึ่งวัน
เออไม่เป็นเหรอ
<laughs> ครับ
นี้เราชาวตำบล
ไม่ใช่ก็เพ
ครับผม
นาอานชาวจังหวัดเลยครับได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรี
ไม่บอกกัน นะ
ครับ
ว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านพิชัย
ไม่เป็นทำไมนะ
ครับผมครับผมฟอดเลยพ่อฟอดเลยครับ
ฤทธพันธ์ เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิด
เออไม่ใช่ก็เป็น
ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านและผู้
เออฟอดเลยครับพ่อ
เออไม่ใช่ก็เป็น
บริหาร ของทางเทศบาลตำบลนา
เพิ่นเป็นหมอ
ครับผม
อาน
เพิ่นเป็นหมอเนี่ย
ท่านผู้นำฝ่ายปกครองครับ
โอ้ครับ
เนี่ยเพิ่นเป็นหมอเนี่ย
ได้เข้าแถวด้านหน้านะครับเพื่อจะได้นำเข้าสู่พิธีเปิดครับในโอกาสนี้เรียนเชิญครับ
เรามาเมื่อเราซื้อ เนี่ยเราเป็นหมอ เนี่ย
และในลำดับ
อ่าครับพี่น้อง
เออนะ
แรกจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
ครับผมครับผม
เออ
สส
ตอนนี้นางรำจบไปแล้วนะครับหนึ่งยกนะครับ
เลิศศักดิ์พัฒนเจริญ
จบไปแล้วหนึ่งยก
สส จังหวัดเลยเขตหนึ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยนะครับได้เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดเลยเพื่อกล่าวรายงานกล่าวต้อนรับนะครับ
ครับผมครับผม นี่ครับพี่น้อง
กล่าวต้อนรับหลังจากนั้นท่านนายกพัฒนาพลพิมพ์ก็จะได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานตามลำดับต่อไปครับและในโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านพิชัยนริธพันธ์ครับได้เข้าประจำแท่นรับฟังคำกล่าวรายงานและกล่าวเปิดตามลำดับต่อไปและเรียนเชิญท่านคณะผู้บริหารร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
ครับท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวง พาณิชย์ท่านพิชัยนฤทธพันธ์ ท่าน ปลัดกระทรวงพาณิชย์ท่านอธิบดีกรมการค้าภายในท่านผู้บริหารกระทรวงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมทั้งคณะผู้บริหารพี่น้องชาวตำบลนาอ่านและโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางท่านนายกเทศมนตรีพร้อมทั้งคณะผู้บริหารสมาชิกสภา ผมก่อนที่ท่านนายกเทศมนตรีท่านจะได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานเพื่อให้ท่านประธานได้เปิดงานบุญประจำปีในครั้งนี้ก็เลยถือโอกาสนี้กราบเรียนพี่น้องชาวเทศบาลนาอ่านว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆครั้งหนึ่งของพี่น้องชาวเทศบาลนาอ่านครับที่ได้รับโอกาสอย่างดียิ่งจาก บุคคลระดับสูงของรัฐบาลก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านพิชัยนฤทธพันธ์ท่านมา เปิดงานมาเยือนให้ถึงหมู่บ้านถึงบ้านเราเลยเพราะฉะนั้นเขาเรียกภาษาชาวบ้านเราเรียกว่าช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองของจริงแล้วก็หาโอกาสแบบนี้ได้ยากมากนะครับแล้วก็กราบเรียนนะครับว่า
นี่นะครับยิ่งใหญ่ครับพี่น้องงานใหญ่ครับ
วัดโพนงามบ้านกีต่อถือว่าเป็นวัดที่มีการพัฒนา
รู้สึกเป็นเกียรติครับมา ทีมงานสาวหน่อยเฮ้ามาทุกปีนะครับมาเกือบทุกปีนะครับ
ท่านพระครูสุวรรณธรรมทองท่านได้พาพี่น้องชาวตำบลนาอ่านได้ช่วยกันพัฒนาวัดแล้วก็มีการสืบสาน
แต่ปีนี้ยิ่งใหญ่ครับ พี่น้อง สร้างเหยียบง่าพญาเหยียบเมืองครับท่านรัฐมนตรีนะครับ
งานประเพณีต่อเนื่องเรื่อยมาก็ขอถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะครับที่กรุณามาร่วมในครั้งนี้และผมก็เชื่อนะครับว่า
พม่านะครับพี่น้อง
เมื่อท่านรัฐมนตรีมาท่านปลัดกระทรวงมาท่านอธิบดีมาท่านก็จะจดจำชาวตำบลนาอานชาวจังหวัดเลยของเรานะครับในโอกาสข้างหน้าท่านเป็นใหญ่เป็นโตท่านก็มีอะไรก็คงจะฝากให้พี่น้องชาวจังหวัดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเองก็ถือโอกาสนี้ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งและก็ขอให้พี่น้องพี่น้องชาวนาอานที่เคารพรักทุกคนครับขออนุญาตอันโปรบมือดังๆต้อนรับท่านรัฐมนตรีและทีมงานพร้อมนะครับ ถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณนะครับเชิญท่าน นายกนะครับได้กล่าวรายงานเพื่อให้ท่านรัฐมนตรีได้เปิดงานต่อไปครับเชิญครับ
เรียนพระท่านพิชัย ลิลิตภัณฑ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ประธานในพิธีที่เคารพ และท่านเลิศศักดิ์ธนกิจธนใจบุญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่ง
นี่ครับพี่น้อง
กราบนมัสการพระคุณเจ้า
มาทำการเปิดแล้วครับ
ท่านพระครูสุวรรณธรรมธรเจ้าอาวาสวัดโพนงามบ้านติดต่อ
ตอนนี้กำลังจะทำการนะครับ
กระผมนายพัฒนาพลพินนายกเทศมนตรีตำบลนาอาน
ทำพิธีเปิดครับพี่น้องเปิดงานนะครับประเพณีบุญบั้งไฟหรือว่าบุญเดือนหกครับพี่น้อง
ในนามตัวแทนคณะกรรมการ จัดงาน และชาวตำบลนาอานทั้งสิบสองหมู่บ้าน
ได้รับเกียรติจากท่านนะครับ
ตลอดจนผู้เข้าร่วมงานทุกคน
ท่านพิชิตชัยนะครับ
ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง
ท่านพิชิตชัยนะครับ นฤตพันธ์นะครับ
ที่ท่านให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานใน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับมาเปิดงานครับพี่น้อง
งานประเพณีบุญเดือน
รู้สึกเป็นเกียรติครับ
เซิ้งบั้งไฟของเทศบาลตำบลนาอานในวันนี้กระผมขอนำเรียน ถึงที่มาและวัตถุประสงค์ในการจัดงานพอสังเขปดังนี้ สืบเนื่องจากเทศบาลตำบลนาอานและพี่น้องประชาชนตำบลนาอานทั้ง สิบสอง หมู่บ้านโดยมีท่านพระครูสุวรรณธรรมธรเจ้าวัดวัดโพนงามบ้านติดต่อและรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเลย เป็นที่ปรึกษาในการจัดงานบุญประเพณีในครั้งนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีงานบุญบั้งไฟให้มีการสืบทอดต่อไป สอง เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามให้คงอยู่ในสังคมต่อไป สาม เพื่อให้ชุมชนในเขตตำบลนาอานมีส่วนร่วมในกิจกรรมสืบสานประเพณี
นะเอาพี่น้อง นางงามนางงามเฮาโอ้จะลุ่นเด้อครับเป็นนางงามเอา
ได้ทำกิจกรรมร่วมกันก่อให้เกิดความสามัคคีในชุมชน
อดเอาแม่อดเอา แดดกะฮ้อนอืม
สี่ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
ทนทน
ทน
ของตำบลนาอาน
ทีหนึ่งทีหนึ่ง
ทีนึงทีนึงอดเอาเนาะ
อำเภอเมืองเลย
ทน
ครับเนาะ
จังหวัดเลย
อืม
เราต้องสู้
การดำเนินการจัดงานในครั้งนี้ได้จัดให้มีขบวนแห่เซิ้งบุญบั้งไฟจำนวน
ครับ เอ่องานบ้านเฮานะแม่เนาะครับ
สี่ขบวน
งานบ้านเฮาต้องสู้นะครับ
ประกอบด้วยขบวนที่หนึ่ง
บ้านเราบ้านเรางานเรา
ปีนึง
บ้านติดต่อหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่เก้า
ล่ำชั่วโมงสองชั่วโมงน้องๆแม่อดเอาครับ
ครับผม
บ้านเลขธรรมหมู่ที่ห้า
บัดนี้จะสิไปล่ำตะพุ่นมาบ่ตะวงเวียนมาอีกบ่
ขบวนที่สองประกอบด้วยบ้านขอนแดงหมู่ที่
ครับครับขบวนยาวมา
ครับ
สองหมู่ที่สิบ
หอนาฬิกาน้อย
เอาพี่น้อง
และบ้านนาอานหมู่ที่หก
ที่ หน้าจวนน่ะหน้าจวนผู้ว่า
ขบวนที่สามประกอบด้วย
เสร็จจากตรงนี้แล้วก็ไปทำทำการนะครับ
บ้านเหล่าควายหมู่ที่สามบ้านภูกระแตหมู่ที่แปด
ทำการตั้งขบวนที่ที่วงเวียนเนาะ
และบ้านเกษตร
ครับ
ครับ
สมบูรณ์
ผม
ตั้งขบวนที่วงเวียนแห่เข้ามาในวัดอีกครับ
หมู่ที่สิบสอง ขบวนที่สี่ประกอบด้วย
ระยะทางประมาณสามโลได้ป่ะครับ
บ้านฟากนาหมู่ที่สี่และหมู่ที่สิบ
ครับ บอว่าประมาณ
สองกิโล
เอ็ด
ครับประมาณนั้น
และบ้านนาซัมหมู่ที่เจ็ด
ครับประมาณระยะทางประมาณสองกิโลนะครับ
ซึ่งในแต่ละขบวนได้จัดตกแต่ง
เดินเข้ามานะครับ
ขบวนรถ ขบวนต่างๆนะอย่างสวยงามอาทิเช่นขบวน
เอาครับพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจ
รถผาแดงนางไอ่
ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง
รถ บั้งไฟโก้ และขบวนนางรำนะครับที่อยู่ทางด้านขวามือของท่านประธานครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
วันนี้